สวัสดีครับผมอยู่กับ Tamone gamer นะครับ แล้วก็ด่านยากปู่พิษนะครับ ห้าขีดหก นะครับ ที่พิเศษก็คือนะครับ เราจะใช้นิ่งเฟิงจื้อนะครับ แล้วก็ตัวคาถานะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอีกรอบนึงนะครับ จุดเด่นนะครับก็จะอยู่ที่เจ้าคาถานะครับ ตัวละครสาย อาร์ นะครับ แล้วก็นิ่งเฟิงจื้อนะครับ มานะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็เคาะไปก่อนนะครับ เคาะด้วยธรรมดานะครับ ไม่ใช่ skill เคาะลูกน้องก่อนนะครับ โอเค แล้วเริ่ม buff นะครับ buff ให้ถังซาน ให้ถังซานปล่อย skill นะครับ ยึดไว้ หาอัดลูกน้องให้ตายก่อนนะครับ ตีธรรมดา แล้วก็ให้อ้วนไฟเป็นตัวทำ damage นะครับ โอเค ตีธรรมดาก่อนนะครับ ดูเกจ ถือเกจไว้นะครับ นี่ถังซานยังไม่มีเกจก็ตีธรรมดา อ่า นี่ตัวทำ damage อีกหนึ่งตัว อ่า อันนี้ใส่
圣洁的洗礼。
เกจให้กับถังซานนะครับ ถังซานจะได้ยึดได้นะครับ ล็อกเลย ล็อก นะครับ สังเกตเกจตัวละครให้ดีนะครับ อย่าให้เกจหมดนะครับ โอเค ตีธรรมดาไปก่อน ถังซานยึด โอเคนะครับ ตีธรรมดา ดูไว้นะครับ ดูพยายามดูคิวตัวละครไว้ว่าถึงรอบตีหรือยังนะครับ โอเค อันนี้เร่งรอบนะครับ เร่ง turn ใส่ damage ให้ เร่งเกจนะครับ ให้ถังซานนะครับ ถังซานก็ยึดตูคูป๋อไว้นะ โอเค ตีธรรมดาไปก่อน โอเค ตีธรรมดาไปนะครับ แล้วก็อ้วนไฟทำ damage ใส่นะครับ ตีธรรมดา อันนี้ก็ต้องตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ต่อไปอัดลูกน้องนะครับ ให้พิษมันหมดนะครับ เราติดพิษอยู่นะครับ
幽冥又找到你的弱点。
โอเค เรามาเร่งเกตกันนะครับ
圣光洗礼。
เดี๋ยวถังซานยึด ล็อกไว้ โอเค ล็อกได้นะครับ ดูเกต ดู ดู turn นะครับ ดูรอบ turn พยายามดูไว้นะครับ ให้ตัว support เรามีเกตนะครับ จะได้เร่งให้ถังซานใช้ skill ได้นะครับ โอเค ถังซานยึด โอเคนะครับ ตีธรรมดาไป อ้วนไฟ ใส่ damage เข้าไป ครับ ต่อไปนะครับ เร่ง turn ไป ดูนะครับ ดูรอบ turn ไว้นะครับ นี่ ตีธรรมดาไปก่อน ตีธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่ง turn นะครับ เพื่อเก็บเกจนะครับ อ่า ร้อยนะครับ โดนยึดอีกแล้ว
幽冥斩，
นี่นะครับ อ่าใส่เกจอีก
接受圣洁的洗礼。
ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ นี่เขายังติดล็อกอยู่นะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ตีธรรมดาไปก่อน อ่า ใส่เกจนะครับ รอบนี้ เราต้องคำนวณดูดีๆนะครับ ดูรอบว่าเราใส่ให้ตัวไหนนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราใส่คาถานะครับ ตัว support สำคัญนะครับ เพื่อจะได้ให้เกรดถังซานได้นะครับ พยายามอย่าให้เขาโจมตีเราได้นะครับ อ่า ใส่ให้ถังซานอีกแล้ว
回应我！
อ้วนไฟก็ทำ damage ไป ยึดอีกรอบนะครับ เร่ง turn เลย อ่า ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ตายแล้ว ติดยิงธรรมดาก็ได้นะครับ เราดูรอบไว้นะครับ นี่นะครับ เรายังมีเกจใส่ให้ถังซานได้อยู่นะครับ
幽灵会找到你的弱点。
ครับ เราที่ทำอย่างนี้เพราะกล้าเล่นนะ เพราะเลือดก็จะหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญของด่านนี้ก็คือนะครับ ถังซานนะครับ ตัวให้เกจถังซานใช้ skill ได้นะฮะ ลูกน้องนะครับ ตีตายแค่ตัวเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจัดการกับปู่พิษนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม